พี่ไปเทน้ำให้หนูแก้วหนึ่งได้ไหม
ยกยาวมาสำหรับจังหวะนี้ว่ายังไงในร่องน้ำสีขาว
เฮ้ย
ทันไหมล่ะและใส่ขวา
ตั๊กงั้นเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำเองนะบอลพี่เริ่มแล้วอะเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน เอาน้ำฉีดสักโครกด้วยนะมันเหม็น
เอาละครับในร่องน้ำสีเหลือง
ตั๊ก ซื้ออะไรมาอีกเนี่ย วันๆใช้แต่เงิน
อ๋อ พอดีว่าหนูซื้อของใช้ให้ลูกอะเตรียมตัวก่อนที่ลูกจะคลอดอะพี่
นี่ ถ้าจะซื้อของให้ลูกเนี่ยก็ให้แม่หนูซื้อจะมาใช้เงินพี่ทำไม
พี่แพท เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยพี่พาหนูไปซื้อรถเข็นให้ลูกหน่อยนะ
จะซื้อมาทำไมอีกวะ มันเปลืองเงินนะเว้ย อีกอย่างลูกคลอดออกมามันก็ตัวนิดเดียวเองไม่ได้ตัวใหญ่ซะหน่อยอุ้มเองก็ได้ มาพวกมึงเข้ามาเลย ไปล้างแล้วทำกับข้าวด้วยวันนี้เพื่อนพี่จะมาดื่มที่บ้าน ไปนั่งเลยนั่งเลยเปิดบอลดูเลย
เฮ้ยเต็มที่เลยนะวันนี้
เออ อะไรวะ เรายืนบื้ออยู่ทำไมอะไปเปลี่ยนกางเกงดิเราหาผ้ามาเช็ดด้วยนะ น่าอายชิบหายเลย ไปดิ ตัก มาคุยกันดีๆก่อนดิ
น้องสาวพี่ท้องอ่ะพี่ดูแลใส่ใจอย่างดีแต่ตอนหนูท้องทำไมพี่ไม่ดูแลหนูแบบนี้บ้างอ่ะใช่สิ พี่กับไดเป็นพี่น้องกันเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหนูมันก็เป็นแค่คนนอกใช่ไหมล่ะ
อะไรของหนูเนี่ย หนูจะมาโกรธพี่เพราะเรื่องแค่นี้มันไร้สาระเกินไปหรือเปล่า
พี่แพท
ไหน หนูจะออกมาทำไมเนี่ยเข้าไปรอในบ้านไป
พี่แพท พี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ พี่ตั๊กอ่ะเขาไม่ได้งอนที่พี่ซื้อรถเข็นให้หนูหรอกนะ แต่เขาอ่ะแค่ไม่โอเค ทั้งที่พี่รู้อ่ะว่าดูแลคนท้องมันทำยังไง แต่พี่ก็ไม่ได้ดูแลอย่างที่ควรจะเป็นอ่ะทำเหมือนกับเขาไม่ใช่คนในครอบครัวอย่างนั้นอ่ะ
แล้วที่ผ่านมาพี่ดูแลตั๊กไม่ดีตรงไหนอะ นี่ตั๊ก พี่เคยปล่อยให้หนูอดอยากหรือเปล่า
งั้นพี่จำกำไรอันนี้ได้ไหม
ไหน อ่ะพี่ซื้อมาให้ลองใส่ดู
พี่แพทพี่นึกยังไงถึงซื้อกำไลมาให้ฉันเนี่ย
เอ้า พี่ชายซื้อของขวัญให้น้องสาวต้องมีเหตุผลด้วยวะ เอ้า เอานี่ อย่าให้ตั๊กรู้ใช่นะว่าพี่ซื้อให้แกอะ ไอ้กำไลข้อมือเนี่ยตั๊กอยากได้มาตั้งนานแล้วแต่พี่ไม่ได้ซื้อให้อะ พี่ว่า ซื้อให้น้องสาวตัวเองน่าจะดีกว่า แต่ถ้าตั๊กรู้ในบ้านแตกแน่ ลองใส่ดู หนูไปเอามาจากไหน
หนูเป็นคนเอาให้พี่ตั๊กเองอะ พี่อย่าไปว่าพี่ตั๊กเลยนะ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้อะ หนูเป็นคนให้พี่ตั๊กทำเอง หนูเป็นน้องสาวพี่ พี่รักหนูเอ็นดูหนูมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะพี่แพท แต่ว่าพี่ไม่ควรสองมาตรฐานกับเมียตัวเองแบบนี้อะเพราะว่าเราก็ครอบครัวเดียวกัน พี่แพท พี่ลองมองย้อนกลับไปดูตัวเองนะว่าที่ผ่านมาพี่ดูแลเมียตัวเองดีเท่าคนในครอบครัวหรือเปล่า พี่ตั๊กต้องอดทนกับความทุกข์ความเจ็บปวดอยู่คนเดียวอ่ะแม้กระทั่งตอนที่เขาท้องพี่ก็ใช้เขาทำนู่นทำนี่ ทำอย่างกับเขาไม่ใช่เมียตัวเองอย่างนั้นอ่ะ เราสองคนเป็นพี่น้องกันก็จริงนะพี่แพท แต่พอเราแต่งงานกันแล้วอ่ะ เราก็ต้องต่างคนต่างออกไปใช้ชีวิตของตัวเองอ่ะ แต่พี่ตั๊กอ่ะ เป็นคนที่พี่จะต้องใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยตลอดไปนะ พี่แพท กับข้าวที่มันเย็นแล้วอ่ะ เรายังเอากลับไปอุ่นให้มันร้อนได้นะ แต่ใจคนอ่ะ ถ้ามันเย็นชาลงแล้วอ่ะ ต่อให้กอดแน่นแค่ไหน มันก็ไม่กลับมาอุ่นเหมือนเดิมอีกแล้วนะ พี่ลองคิดดูดีๆอีกทีนะ ไปพี่ตั๊ก
ทำไมความต้องการของผู้หญิงมันสูงจังวะ เงินเดือนกูแค่20,000ให้กูซื้อทองให้ในราคา20,000เท่ากัน
ไอ้บอสกูแนะนำเลยนะ
กูต้องรีบหางานใหม่ที่เงินเดือน50,000ขึ้นไปจะได้มีเงินซื้อทองให้ไหน <laughs> เพื่อนพูดจีเนียสุดคิดเลยเนี่ย
จะเป็นยังไงถ้าเมียชอบเงินผัว
เฮ้ย ผู้หญิงนี่เอาใจยากจริงเลยเนาะ เงินเดือนพี่แค่50,000ให้พี่ซื้อกระเป๋าใบละ70,000ให้เนี่ย แต่พี่ก็เต็มใจนะครับ พี่ให้
ขอบคุณนะคะที่รัก
เฮ้ยบอส มึงทำงานแป๊บเดียวนี่เงินเดือนมึง50,000แล้วเหรอวะ
50,000ยังไม่พอเลยล่าสุดเมียกูดูรถไว้2.5 ล้านกูนี่คิดอยู่ว่าจะหางานเสริมยังไงให้ได้เงินเยอะกว่าเดิมวะทำอะไรดีวะแป๊บ ครับหัวหน้า
นี่บอส โปรเจคใหม่มาแล้ว งานนี้สำเร็จนะ เธอจะได้โบนัส2 ล้าน ตั้งใจทำล่ะ
เอาครับ ขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหลที่รัก ที่รักอยากซื้อของอะไรไปซื้อได้เต็มที่นะเดี๋ยวพี่จ่ายให้จ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอฟ นี่มึงโดนไอ้บอสล้างสมองด้วยคนอ่ะ ทำไมเราจะต้องเอาเงินที่หามายากลำบากเนี่ยเพื่อไปเปย์เมียด้วยวะแทนที่จะไปอยู่อย่างสบายๆกินข้าวอร่อยๆอ่ะ กูว่านะวันนี้เราไปกินเหล้ากันดีกว่ามีสาวๆอ้อๆอึมๆสเปคมึงเลย
กูไม่ว่างวะกูต้องไปสอนการบ้านลูกกูอีกเนี่ย งั้นกูกลับก่อนเลยนะเว้ย
เจอกันเพื่อน
เดี๋ยวครับที่รัก
อะไรวะ
เราไปซื้อของอันนี้ก่อนนะ
อ่ะแล้วมึงอ่ะ
โอ้ยคือเมียกูอยากได้บ้านที่มันหลังใหญ่กว่านี้ไงกูต้องคิดวิธีหาเงินเพิ่มไปไม่ได้หรอกมึงไปเลย
แล้วมึงจะเสียใจ ฮัลโหลครับแม่ผมโอนเงินเดือนของผมครึ่งหนึ่งให้แม่แล้วนะ แต่แม่อย่าบอกนัตตี้นะว่าเงินเดือนผมขึ้นแล้วว่า ขอบคุณนะครับแม่
ที่รักอันนั้นสวยจังเลยอ่ะพี่ซื้อให้หนูได้ไหมคะนะนะนะ
ไปดูสิปะ
พี่โซนอันนี้สวยจังเลย
ได้สิ งั้นเดี๋ยวหนูรอแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลที่รักพอดีว่าตอนนี้โปรเจกต์ของพี่มีปัญหานิดหน่อยอ่ะหนูช่วยเอาเงินเก็บของเราเนี่ยมาให้พี่ใช้ก่อนได้ไหม ขอบคุณนะครับที่รัก น้องเบนจ้ะ หนูอยากได้ชิ้นไหนเนี่ยหนูหยิบได้เลยนะ พี่จ่าย
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ
ถ้างั้นคืนนี้พี่ไปบ้านหนู
หนูพูดแล้วนะ
เฮ้ย พี่โซน พี่โซนไปแล้วปะคะ พี่โซน
ตอนที่กูเลี้ยงข้าวพวกมึงเนี่ยพวกมึงก็กินอย่างมีความสุข แต่พอกูลำบากขอยืมเงินมึงกลับไปช่วยกูนี่นะ เฮ้ย กูยังมีแม่อยู่นี่วะ ฮัลโหลครับแม่ แม่เงินที่ผมฝากแม่ไว้ทุกเดือนนะแม่โอนให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมลำบากจริงอะ
แม่เอาไปซื้อรถให้น้องแกแล้ว เขาเป็นน้อง ชายแกนะ
แม่ แต่ผมโอนให้แม่เป็นแสนๆเลยนะครับแม่เอาให้น้องหมดเลยเหรอ
ไม่มีรถ สาวที่ไหนจะชอบ เงินหมด แกก็ไปหาเพิ่มสิ
แม่แม่แม่ โอ้ แม่จะไปทำเงี้ยวกูเดียว เออที่รักหนูมาได้พอดีเลย
หมอบอกว่าพี่หัวใจเต้นเร็วเกินไปจนทำให้หัวใจอักเสบ ส่วนเนี่ยคือบิลค่ารักษาพี่ก็เอาไปจ่ายเองเลยแล้วกัน
ที่รักที่รักหนูจะช่วยจ่ายให้พี่ก่อนได้ไหม
แล้วเนี่ย คือเอกสารการหย่า กิ๊กพี่มันโทรมาเล่าให้หนูฟังหมดแล้วตอนแรกหนูก็คิดว่าพี่ไม่มีเงินจริงๆแล้วต้องรีบใช้แต่ความจริงแล้วเป็นไงจริงๆแล้วพี่มีไง แต่พี่เอาไปให้พ่อให้แม่ เอาไปให้เพื่อนยืมเอาไปเลี้ยงผู้หญิงคนอื่นพี่ไม่เคยให้หนูกับลูกเลยสักบาทพี่เป็นพ่อภาษาอะไรอ่ะ
โอ้ที่รัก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 ฟังพี่ก่อนนะหนูอย่าไปเชื่อฟังไอ้ผู้หญิงที่พวกคนนั้นพูดนะหนูต้องเชื่อฟังพี่สิหนูเชื่อฟังพี่นะที่รัก ที่รักโอ้ย ฮัลโหล มึงโทรบอกเมียกูทำไม
กล้าทำไม่กล้ารับหรอพี่ ฉันจะบอกความลับอะไรให้นะ เมื่อ3 เดือนก่อนอะฉันตรวจเจอโรค HIV
เฮ้ย กูทำดีกับเขาขนาดนี้เปย์ตั้งหลายคนทำไมต้องทำกูด้วยวะ
กูจะบอกอะไรมึงให้นะเว้ย ผู้ชายส่วนใหญ่มักคิดว่าการเปย์เมียคือการลงทุนที่สิ้นเปลืองที่สุดแต่ความเป็นจริงการเปย์เมียเปย์ลูกเนี่ย มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตต่างหากเลย มันทำให้เขายิ้มได้ ทำให้เขามีความสุข บางทีอาจจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตโดยที่มึงไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้
พี่บอส นี่ถ้าพี่เหนื่อยหรือว่าพี่ไม่ไหวจริงๆอ่ะโปรเจกต์ที่พี่กำลังทำอยู่อะยกเลิกก็ได้นะ เพราะว่าทองที่พี่เคยซื้อให้หนูอ่ะตอนเนี้ยราคามันสูงขึ้นกำไรตั้ง100,000เลยนะพี่ อีกอย่างอะนะหนูมีทั้งนาฬิกา มีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็มีเครื่องประดับด้วยอะถ้าเอาพวกนี้ไปขายอะก็น่าจะพอช่วยเราได้ระยะหนึ่ง ถึงพี่จะตกงานก็เหอะ
ราคามันขึ้นสูงขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างนี้นะเขาบอกว่าใครที่รักเมียเนี่ยชีวิตจะเจริญก้าวหน้า
อ๋อแล้วเมื่อวานนี้หนูไปเรียนโยคะมาเจอภรรยาของลูกค้าพี่ด้วยนะ หนู add ไลน์เข้ามาด้วยอ่ะนี่ถ้าพี่ไม่ไหวจริงๆอ่ะให้เขาช่วยดีกว่าไหม
มันจะดีเหรอ
เขาบอกว่าอยากนัดเจอเราก่อนอ่ะ
เฮ้ย ได้สิ
ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะเนี่ยที่สมัครเรียนโยคะให้หนูอ่ะ อ๋อแล้วครั้งหน้าพี่ไม่ต้องชวนพี่โอโซนไปนะเพราะว่าหนูแอบได้ยินมาว่าพี่โอโซนเขานอกใจแฟนเขาอ่ะแล้วภรรยาของลูกค้าพี่คนเนี้ยเขาเกลียดคนที่นอกใจแฟนมากเลยนะ
คนเป็นเมียเนี่ย ถ้าเราทำดีกับเขาแค่อย่างเดียว เขาจะตอบแทนเราเป็นร้อยอย่างเลย เบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชายส่วนใหญ่มันก็คือการมีเมียที่ดีนี่แหละ ถ้าเราดูแลเขาได้ดี เขาก็จะดูแลบ้านให้เราได้ดี เราก็ออกไปทำงานข้างนอกได้อย่างสบายใจไร้กังวล ถ้าผัวกับเมียช่วยกันนะ ครอบครัวเราสองคนก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงที่ตกต่ำที่สุด ก็จะมีเมียนี่แหละ ที่คอยพยุงเราขึ้นมา ต่อให้มึงมีเพื่อนมากแค่ไหน มีพ่อแม่ มีญาติพี่น้องเท่าไหร่ สุดท้ายเขาต้องจางหายไปตามเวลา แต่ช่วงที่ลำบากที่สุดในชีวิตมึง มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่คอยอยู่เคียงข้างมึง นั่นก็คือเมีย กูอยากให้มึงคิดทบทวนดีๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงจะไปไหนกันวะไอ้
กูว่าจะพาเมียไปกินของอร่อยๆน่าจะหิวแล้ว ไปกันนะเพื่อน โชคดี ไปพี่รัก
เฮ้ย